โอ้โห อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับผมอ๊อกีรติเทพธัญครับและนี่คือรายการมหัศจรรย์ธรรมชาติครับสารคดีเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราพบกันเป็นประจำครับทุกเช้าวันอาทิตย์ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ครับ เช้านี้ครับเราต้อนรับบรรยากาศสดชื่นนะครับอยู่ที่ระเบียงไพรแวลลี่ครับคุณผู้ชมครับอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับและเช้านี้ฮะกิจกรรมของเราคือเราจะออกไปดูนกกันครับโอ้โหนี่เอาใจคอดูนกโดยเฉพาะเลยจากนั้นฮะผมจะพาคุณผู้ชมไปมองธรรมชาติในมุมที่ต่างไปครับโดยตะลุยไปกับเจ้า ATV ล้อโตเลยครับช่วงเวลาการเรียนรู้นี้ครับสนับสนุนโดยกลุ่มปตท.ครับ
ชัดไหมครับเอาหมุนให้ชัดเลยค่อยๆซ้ายครับมองที่เดิมเลยนะครับแล้วปรับให้ ชัดเหมือนเดิมนะครับชัด
และเช้านี้ครับเราอยู่กับวิทยากรของเราแล้วครับนั่นก็คือคุณฤทธิ์บินอับดุลเลาะห์ฮะหรือว่าพี่ปูนะครับซึ่งเป็น bird leader ครับหรือว่าผู้ที่นำดูนกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่จังหวัดนครนายกนะครับคุณผู้ชมครับพี่ปูผมถามหน่อย
ครับผม ครับผม
ยังทำไมพี่ปูถึงสนใจมาดูนกอะครับ
เริ่มต้นจริงๆแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรนะฮะเห็นมันบินไปบินมาก็ไม่ได้สนใจแต่มันมีอยู่วันหนึ่งครับมีคนที่เขาดูนกอยู่ก่อนเนี่ย
ครับ
ครับเขาแนะนำให้ดูโดยใช้กล้อง ครับพอเราดูด้วยกล้องแล้วเนี่ยความคมชัดมันชัดขึ้นมันเห็นรายละเอียดมากขึ้นเห็นสีสันลวดลายมากขึ้นทำให้รู้สึกว่าเอ้ยนกนี่สวยนะ สวยกว่าที่เราเห็นด้วยตาเปล่า ก็เลยตั้งแต่นั้นก็เลยเริ่มดูนกมาเลยครับ
พี่ปูครับทำไมสภาพพื้นที่ตรงนี้มันถึงเหมาะกับการดูนกอะครับ
อันดับแรกเลยนะครับมันติดเขานะครับมันติดป่า นกเนี่ยต้องอาศัยอยู่กับต้นไม้
ครับ
เพราะว่าหนอนแมลงน้ำหวานคืออาหารเขาอยู่กับต้นไม้ เพราะฉะนั้นตรงบริเวณไหนที่มีต้นไม้เยอะอาหารเขาก็จะเยอะไปด้วยเพราะฉะนั้นมันจึงเหมาะที่ว่าเราจะมาดูนกแถวนี้เพราะว่าอาหารเขาอยู่แถวนี้
ครับ
เขาก็จะต้องมาหากินอาหารอะไรแถวนี้เยอะ
อย่างในนครนายกเนี่ยครับพี่ปูครับ
ครับ
ช่วงเวลาที่เหมาะแก่การดูนกเนี่ยประมาณเดือนไหนฮะ
โดยปกติทั่วไปแล้วนะครับจะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาในช่วงฤดูหนาวพูดง่ายนะครับ
พฤศจิกาเรื่อยไปจนแบบมกรากุมภา
จน กุมภามีนา
อันนี้หมายถึงช่วงพีค
ครับเพราะว่ามันจะมีนกอพยพ
ช่วง ครับ
ครับย้ายถิ่นเข้ามารวมกับนกที่อยู่ในบ้านเราด้วย
ครับ
ครับอากาศทางบ้านเขาหนาวแล้วมันเป็นหิมะอาหารเขาน้อย
ครับ
ฮะเขาก็เลยบินมาหากินที่บ้านเรา
แล้ววันนี้เรามีสิทธิ์จะเจอนกอะไรบ้างครับพี่ปู
นกที่อพยพเข้ามาตอนนี้นะฮะ เป็นนกที่หากินอยู่กับน้ำ อยู่กับห้วยกับคลองนะครับเป็นนกกระเต็นน้อย
ครับครับ ครับ
ธรรมดานะครับจะมีนกเด้าลมหลังเทานกจับแมลงคอแดง
ครับ
นะครับเป็นนกขมิ้นท้ายทอยดำอันนี้หากินทั่วไปนะครับ
ครับ
ยังมีอีกหลายชนิดนะครับที่เข้ามาที่นี่
ครับ
ครับแล้วก็รวมๆทั้งทั่วประเทศนะ
ครับอย่างนี้หลักปฏิบัตินะฮะถ้าสมมติคุณผู้ชมหรือผมจะมาดูนกเนี่ยต้องมากี่โมงต้องทำยังไงบ้างครับพี่ปู
เบื้องต้นเลยนะครับดูนกเนี่ยควรจะเป็นช่วงเช้าตรู่ นะครับ
ครับ
พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยหรือประมาณถึงบางที6 โมงเริ่มมีแสงเราก็ดูได้แล้วนะครับแต่ว่านกเช้านี่ทุกตัวหิวหมดเพราะกลางคืนเนี่ยเขานกเขากระเพาะเล็กลำไส้สั้น
อืม
เพราะฉะนั้นพอไออาหารที่เขากินไปก่อนค่ำเนี่ย มันย่อยหมดแล้ว
ครับ
ตอนเช้าเขาจะหิวเขาจะรีบบินนู่นบินนี่หาแล้วก็ดูไปจนถึงสักประมาณ9 โมง 10 โมงอะครับเขาก็เริ่มหลบแดดละ
ครับ ครับ
ก็จะหาตัวยากเราก็พักได้นะครับแล้วก็จะมีอีกช่วงนึงคือช่วงบ่าย
ครับ
เริ่มสักบ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงอะไรประมาณนี้ไปจนถึงมืดจนไม่มีแสง
ทีนี้อุปกรณ์และการเตรียมตัวครับ
ครับ อุปกรณ์อันดับแรกเลยควรที่ต้องมีก็คือไบนอคูล่านะครับหรือกล้องสองตานี่แหละครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งบางทีก็ไม่จำเป็นนะครับแล้วแต่บางคนแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถแยกแยะ
ครับ
รายละเอียดได้มากกว่าตัวนี้นะครับ
เส้นทางที่เราจะไปวันนี้ล่ะฮะ
เส้นทางของเราวันนี้เขาเรียกว่าเส้นทาง เขาหล่นวัดตำหนักนะครับแต่ตรงเนี้ยช่วงต้นซอยนี้เขาเรียกซอยของบ้านเก่า นะครับเส้นทางมันจะเป็นลักษณะว่าขวามือเป็นป่าอุทยาน
ครับ
ซ้ายมือเป็นทุ่งนาเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราจะได้เห็นนกป่าที่บินออกมาใกล้ๆกับทุ่งนาหรือชายเขาได้
ครับ
นะครับแต่นกทุ่งเนี่ยเราจะเห็นเขาอยู่แล้ว
อืม
นะฮะนกที่เราจะดูวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนกทุ่ง
อืม
นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกับนักท่องเที่ยวครับซึ่งรออยู่ด้านนู้นกำลังซ้อมมืออยู่กับการส่องกล้องอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับจะได้ดูบรรยากาศจริงๆครับว่า อ่ะ ถ้าเราจะมาดูนกเนี่ย บรรยากาศภาพโดยรวมเป็นยังไงแล้วจะเจอนกอะไรบ้างอันนี้ต้องลุ้นครับรบกวนพี่ปูครับ
ครับผมเชิญเลยครับ เป็นเกล็ด ของไดโนเสาร์เนี่ย บินวนลงมาปุ๊บแล้วก็มาเกาะข้างๆ เกาะกินนะครับ กินอยู่ได้ทั้งทุ่งแล้วก็ชายฝั่ง ขึ้นไป ทุกทีมครบยังครับครบยัง ใครพลาดเลยครับถูกครับโอ้ ออก มีหมดแล้วแถบท้ายที่3เนาะปลายปากถึงปลายหางยาวประมาณจะจางลงไปกว่านี้อีก ยางกรอบยางกรอบ
เราใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับในการที่แบบเดินชมธรรมชาติและดูนกไปเรื่อยๆนี่ด้านหลังพวกพี่ๆเขาก็แบบ happy มีความสุขกันครับแต่คงต้องถามพี่ปูแล้วครับว่า อย่างคนเราพอมาดูนกเนี้ยมันได้อะไรกลับมาหาตัวเราบ้างครับ
ครับ อันดับแรกเลยเนาะเราก็จะได้ความสุข นะครับ คือนกเนี่ยจะมีสีสัน แต่ละตัวลวดลายจะต่างกัน
ครับ
นะครับ พฤติกรรมที่น่ารักเสียงที่เพราะ ที่ไพเราะนะครับก็จะได้ความสุขตรงนี้นะครับและสิ่งที่ได้ตามมาอีกอันก็คือเราจะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตมากขึ้น
อืม อืม อืม
นะครับเวลาเห็นอะไรเห็นมันต้องมองรายละเอียด
อืม
เพราะนกแต่ละชนิดมีความแตกต่างแล้วก็คล้ายกัน
อืม ครับ
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือทำให้เรารู้ว่าธรรมชาติเนี่ยตอนนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปยังไง
อืม
อย่างนกอพยพเนี่ยครั้งหนึ่ง พอเริ่มมีนกบินอพยพเข้ามาเนี่ยเราก็จะรู้ว่าฤดูหนาวจะมาแล้วนะ
ครับ
หรือนกบางชนิดเนี่ยที่ย้ายเข้ามาที่จังหวัดนครนายกเนี่ยนะครับเป็นนกแต้วแล้วธรรมดาเนี่ยเขาจะมาช่วงที่เป็นต้นฤดูฝน พอเราเห็นนกตัวนี้ปุ๊บเนี่ยฤดูฝนจะมาแล้วอีกอันหนึ่งนกจะสามารถบ่งบอกว่าป่าชนิดนั้นเป็นป่าอะไร
อืม อืม
อย่างนกเงือกเนี่ยเขาจะอยู่ในป่าดงดิบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพอเราเจอนกเงือกในป่าไหนก็ตามแปลว่าโอ้ตรงนั้นต้องเป็นป่าดงดิบ
อืม
ที่เป็นป่าสมบูรณ์แล้ว
ครับนะครับพี่ปูครับท้ายนี้ครับอยากให้พี่ปูฝากอะไรกับคุณผู้ชมสักนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องการดูนกแล้วก็เรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติครับ
ครับ ในส่วนของการดูนกตอนนี้เป็นกิจกรรมที่ก็ค่อนข้างจะกระจายแพร่หลายเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งก็คืออุปกรณ์มันเริ่มมากขึ้นดีขึ้นจะมีกลุ่มที่ดูนกด้วยกล้องดูนกด้วยการถ่ายนะครับ
อืม
งั้นทั้งสองคนเนี่ยนะครับคือว่าใช้ทั้งกล้องไบนอกแล้วก็การถ่ายเนี่ยมันจะมีส่วนในการที่ทำให้
ครับ
รบกวนนก ทั้งคู่นะครับจะว่าไปแล้วแต่ว่าคือตรงนี้อยากจะฝากว่าระมัดระวังให้มากที่สุดไม่ให้เกิดผลกระทบกับนกไม่ให้เขาเครียด
อืม อืม อืม
นะระมัดระวังไม่ เขาจะมีคำพูดอยู่คำนึงว่านกต้องมาก่อนคือความสุขของนกต้องมาก่อนนะครับถ้าธรรมชาติสวยงามธรรมชาติสมบูรณ์
อืม ครับ
นะครับ นกและสัตว์รวมถึงคน ก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
อืม
นะครับถ้าวันใดธรรมชาติหมดไปนะครับตื่นเช้าขึ้นมาไม่มีต้นไม้ไม่มีเสียงนกไม่มีเห็นนกบินนะครับก็ฝากว่าลองคิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคนอยากให้หลายๆครอบครัวเนาะคิดว่าเป็นครอบครัวดีกว่ามาชวนเด็กๆน้องๆหนูๆมา
ครับ ครับ
เรียนรู้ธรรมชาติตรงนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราง่ายๆอยู่แล้วดูนกข้างๆบ้านก็ได้นะครับเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ธรรมชาติ
อืม อืม ผมว่าอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ ธรรมชาติกับมนุษย์เนี่ยอยู่อาศัยโดยเกื้อกูลกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันต้องพึ่งพาอาศัยและดูแลซึ่งกันและกันครับ มันถึงทำให้ทุก ๆ อย่างเนี่ยเป็นไปได้ และถ้ามีโอกาสครับ ผมว่าห้องเรียนที่ดีที่สุดในโลกใบนี้ ก็คือห้องเรียนที่เป็นธรรมชาติ ลองพาลูกๆออกมาดูฮะผมว่ามีความสุข สัมพันธภาพในครอบครัวก็จะดีขึ้นด้วยเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยแหละบำบัดให้เรา วันนี้ขอบคุณพี่ปูเป็นอย่างมากครับ ขอบคุณครับพี่ปู
ครับผมยินดีครับ
ไป มีความสุขเที่ยวต่อดีกว่า
เปรียบสายน้ำรักป่ากลมเกลียว ปลูกป่าไว้เพื่อใคร สักคน